คุมตัวอดีตสามีแอมเข้าสอบสวนที่สโมสรตำรวจหลังศาลจังหวัดนครปฐมอนุมัติหมายจับพันตำรวจโทวิทูลรังสีวุฒาภรณ์รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมรวมสามข้อหาร่วมกันรับของโจรร่วมกันปลอมแปลงเอกสารราชการและร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอมหลังจากการตรวจสอบพบว่าอดีตสามีตำรวจของแอมเป็นคนขับรถเชฟโรเลตแคปติว่าสีขาวของนายแด้หลังจากนายแด้เสียชีวิตจากจังหวัดอุดรธานีมายังจังหวัดนครปฐมและนำรถไปจำนำกับเพจรับจำนำรถยนต์จากนั้นอดีตสามีของแอมได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองนครปฐมโดยมีการเซ็นรับทราบการเข้ามอบตัวล่าสุดวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวอดีตสามีของแอมมาที่สโมสรตำรวจเพื่อให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สอบปากคำโดยผู้สื่อข่าวพยายามเข้าไปสอบถามพันตำรวจอดีตสามีของแอมในประเด็นต่างๆแต่ไม่ตอบข้อมูลใดๆก่อนที่จะนำตัวเข้าไปสอบสวนต่อไป